เพลิดเพลินไปกับเสียงเครื่องดนตรี และเสียงเพลงมากมาย กับ Kru Oät นะครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาดนตรีเรื่องบทบาทเพลงในชีวิตประจำวันกันนะครับ เพลงสำคัญคืออะไร เพลงสำคัญก็คือเพลงที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหรือบุคคลสำคัญ ใช้ขับร้องเพลงหรือบรรเลงเพลงในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่น เพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงประจำโรงเรียน เป็นต้นนะครับ หรือใช้ขับร้องหรือบรรเลงในวันสำคัญตามประเพณีต่างๆ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันลอยกระทง วันครู หรือวันแม่ เป็นต้นครับ ต่อมาเราก็จะเรียนในเรื่องของดนตรีในวันสำคัญของชาติและงานรื่นเริงนะครับ ปัจจุบันดนตรีมีบทบาทและความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการนำดนตรีมาใช้ในการบรรเลงในงานฉลองวันสำคัญต่างๆ และใช้ในงานรื่นเริงต่างๆ เช่น บรรเลงในการเปิดงาน ใช้สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานเป็นต้นนะครับ หนึ่ง ดนตรีในการฉลองวันสำคัญของชาติ สอง ดนตรีในงานรื่นเริงนะครับ ดนตรีมีบทบาทในการให้ความบันเทิง ความสนุกสนานแก่ผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะกิจกรรมทางดนตรีที่มีในงานรื่นเริงต่างๆ เช่น งานรื่นเริงภายในโรงเรียน หรืองานวัดเป็นต้นนะครับ นี่นะครับ คือเนื้อเพลงพระคุณที่สาม นักเรียนรู้ไหมเอ่ย ว่าเพลงนี้ใช้ในงานอะไร อ่า ถูกต้องนะครับ ใช้ในงานวันครูนั่นเองนะครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้น มิได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็คือตัวอย่างเนื้อเพลงของเพลงรำวงวันลอยกระทงนะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ว่า เพลงรำวงวันลอยกระทงนี้เราใช้เนื่องในโอกาสอะไร อ่าวันลอยกระทงนั่นเองนะครับ ตัวอย่าง จังหวะของเพลงก็จะให้ความสนุกสนานตามเทศกาลต่างๆเลยใช่ไหมครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
นี่นะครับคือตัวอย่างเพลง อิ่มอุ่นนะครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
และตัวอย่างเพลงค่าน้ำนม นักเรียนรู้ไหมครับว่าสองเพลงนี้ใช้ในงานอะไร อ่า ในงานวันแม่นั่นเองนะครับ ซึ่งวันแม่ก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมทุกปีเลยนะครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนภาคเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
สัปดาห์นี้ Kru Oät ก็ต้องจบการเสนอเพียงแค่นี้ สัปดาห์หน้าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Kru Oät สวัสดีครับ